ในวันที่เขาพร้อม เขาอยากที่จะเข้ามา ทำอะไรร่วมกันกับคุณ อยากทำอะไรให้คุณ มาเช็คพลังงานรวมของวันนี้กันนะคะ ในวันที่เขาพร้อม เขาอยากเข้ามาทำอะไรให้คุณ อยากใช้เวลาทำอะไรร่วมกันกับคุณ เรามาเช็คพลังงานของเขากันนะคะ คนที่มีประเด็นกับคุณ คนในใจของคุณ คนที่คุณนึกถึงนะคะ ในส่วนของคลิปนี้จะเป็น timeless นะคะ สามารถดูตอนไหนก็ได้ เปิดเข้ามาเห็นตอนไหนก็คือมีผล ไม่ได้มีกำกับ ด้วยเวลานะคะ แล้วก็ ในทุกสถานะนะ ดูได้ทุกสถานะนะคะ โอเค ในวันที่เขาพร้อม เขาอยากเข้ามาทำอะไรให้คุณ อยากใช้เวลาร่วมกันทำอะไรกับคุณ เรามาเช็คพลังงานของเขากันนะคะ เรามาดูกันค่ะ ในวันที่เขาพร้อม เขาอยากเข้ามาทำอะไรกับคุณ เขาอยาก ที่จะ ใช้เวลายังไงร่วมกันกับคุณนะ อืม มองว่า ในความสัมพันธ์นี้น่ะ เขา ยังคง มีอะไรที่ยังไม่ได้บอกคุณนะ และ เขาก็อยากจะ ทำทุกอย่างให้ชัดเจนขึ้น แล้วก็ ในส่วนของตัวเขาเนี่ย เขามีความมั่นคง เขาเป็นคนที่ณขณะนี้เนี่ย มีความมั่นคงทางการเงิน การงานดีระดับหนึ่งแล้วนะ เขาเป็นถึง King of Pentacles แต่ว่าในส่วนของการใช้จ่ายในการเงินของเขาอะเขาก็ค่อนข้างที่จะมีการ เออมีในเรื่องของค่าใช้จ่าย แล้วก็มีการหมุนเงินพอสมควรนะ เขาถึงต้อง พยายามที่จะสร้างเนื้อสร้างตัวเขาให้มีฐานะทางการเงินที่มั่นคงมากขึ้นนะ ในส่วนนี้เนี่ยเขาหรือคุณเนี่ยเป็นคนในราศีธาตุดินพฤษภกันย์มังกรได้นะคะธาตุลมเมถุนตุลกุมได้ แล้วก็ธาตุน้ำ กรกฎมีนพิจิกได้เช่นกันนะคะ ก็จะเป็น สามธาตุเนาะแล้วก็เป็นคนในราศีธนูได้นะคะ เขา มีสิ่งที่เก็บอยู่ในใจเขาลึกๆ ที่ยังไม่สามารถจะบอกหรือแสดงความชัดเจนได้ แต่เขาก็พยายามที่จะทำให้ถูกต้อง เขาคิดที่จะเข้ามา take action และทำทุกอย่างให้ถูกต้องนะ เรื่องของชะตา ฟ้าลิขิตแล้วเนี่ย เขาเขาก็จะให้ความยุติธรรมกับคุณ และคุณจะได้รับคำตอบ คุณจะได้รับในสิ่งที่คุณสมควรจะได้รับนะ ในความสัมพันธ์ ถ้าคุณเป็นคนที่ทุ่มเท ใจ กายแล้วก็ มีความรู้สึกที่ดีในความสัมพันธ์นี้นะ ถ้าคุณ จริงจังจริงใจกับเขาเนี่ย คุณก็จะได้รับ สิ่งดีๆในความสัมพันธ์แน่นอน แล้วความสัมพันธ์ก็จะชัดเจน หนักแน่นมั่นคง แล้วก็เขาก็จะมีคุณคนเดียว เช่นกันนะ มันจะมีการเปลี่ยนแปลงในชีวิตในเรื่องความสัมพันธ์ความรักของคุณกับเขาเกิดขึ้น เขามองคุณ เป็นควีนของเขานะ เขามองคุณเป็นราชินีเป็นระดับราชินีนะ แล้วคุณกับเขาเนี่ย เป็นถึง king กับ queen king กับ queen เหรียญนะ King of Pentacles แล้วก็ Queen of Pentacles ด้วยกันทั้งคู่นะ มีพลังงานที่คู่กันอยู่ มีพลังงานของการเป็นคู่กัน ดังนั้นคุณกับเขาเนี่ย มันไม่แคล้วจากกันไปไหนแน่นอนนะ แล้วสิ่งที่เขาอะอยากจะเข้ามา take action อยากจะเข้ามาทำให้คุณก็คือให้ความชัดเจน ให้ความยุติธรรม ให้ให้ในสิ่งที่คุณสมควรจะได้รับนะ เดี๋ยว ในส่วนของชะตาฟ้าลิขิต เขาก็จะกำหนดให้ ถ้าคนคนนี้เป็นคนที่ใช่เนี่ยเขาก็จะเข้ามาแสดงความชัดเจน นะ ให้ความ ยุติธรรม ในความสัมพันธ์แล้วก็มีการ ทำงานในความสัมพันธ์นะ ก็ในส่วนของหน้าไพ่ที่ขึ้นมาเนี่ย ค่อนข้างที่จะให้คุณอะ รอคอยนิดนึงนะ ทุกอย่างต้องใช้เวลานะคะ ในส่วนของในความสัมพันธ์นี้เนี่ย ไม่ว่าคุณจะอยู่ในความสัมพันธ์แบบไหนนะ ความสัมพันธ์นี้ เป็นความสัมพันธ์ที่ต้องใช้เวลา แล้วก็ค่อยๆดูกันเรียนรู้กันไปยาวๆ ในช่วงเนี้ย ถ้าเขาไม่ได้แสดงออกอะไรมากมาย ถ้าเขาไม่ได้แสดงความรู้สึกหรือไม่ได้พูดอะไรมากนะ เขาอาจจะเป็นคนเงียบขรึมก็ได้ณขณะนี้เขา อาจจะมีปัญหาส่วนตัวของเขา เขา ค่อนข้างที่จะเก็บตัว แล้วก็ไปมุ่งเน้นเรื่องของการทำงาน หาเงินนะ แต่เขาก็จะกลับมาหาคุณแน่นอน ในระหว่างนี้ที่เขาเงียบไปเขาไม่ได้หายไปไหน เขาไปทำงานนะ หาเงิน แล้วก็วางแผนแล้วแหละว่าจะเข้ามามอบสิ่งดีมอบความชัดเจน มามอบการ action ในความสัมพันธ์ แสดงเข้ามาแสดงความรู้สึกที่ดีต่อคุณ เข้ามาบอกความในใจของเขา เข้ามาบอกความจริงกับคุณนะ จะมีการบอกความจริงแน่นอน ระหว่างนี้เขาก็มีการเฝ้าส่องเฝ้าดูคุณอยู่ตลอดเวลานะ อืม ในช่วงนี้ที่เขาเงียบหายไป ไม่ว่าเขาจะไปทำกิจกรรม action activity อะไรก็ตาม เขาก็เป็นคนที่มีในส่วนของ เอ่อ เกี่ยวข้องกับผู้คน ต้องไปแก้ปัญหาให้ผู้คน มีคนเข้ามาให้เขาช่วยแก้ปัญหา ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนญาติพี่น้องนะ พี่น้องของเขา ก็ได้นะคะ ในส่วนนี้เขา เขาเป็นคนที่มีจิตใจดีนะ ชอบช่วยเหลือคน แต่เขาก็ไม่ได้ลืมคุณนะ ในช่วงนี้เขาอยากให้คุณรู้ว่าเขาอะ เฝ้าคะนึงหาและมีความคิดถึงคุณอยู่ตลอดเวลา และคุณกับเขาเนี่ยโชคชะตาจะนำพาเข้ามา ให้ได้ หมุนวนกลับมาให้ได้เจอกัน ให้ได้ใช้ชีวิตร่วมกัน แล้วก็มีความเป็นคู่กันอย่างชัดเจนมาก เพราะฉะนั้น คลิปนี้นะคะ คนที่ผ่านก็มาเห็นคลิปนี้นะ น้อมรับคำทำนายดีๆไปนะคะ แล้วก็ ไม่ต้องกังวลนะ ในส่วนนี้คือค่อนข้างที่จะมีความ มีเรื่องของความรู้สึก มีเรื่องของอความมั่นคง ในการมีกันและกันในชีวิต มีเรื่องของความรักเข้ามานะ คุณและเขาต่างก็มีความรักที่ดีต่อกัน เขายังไม่สามารถที่จะแสดงออก กับคุณได้เต็มร้อยเต็มที่ เขาไม่สามารถ take action ณขณะนี้ได้ แต่เขามีการส่องแอบส่องแอบมอง ยังคิดถึงคะนึงหาคุณอยู่ตลอดเวลานะ ไพ่ขึ้นมาแบบนี้เลย เขาก็เมื่อเมื่อเขาพร้อมเนี่ยเขาก็ก็จะเข้ามา support จุนเจือ ช่วยเหลือดูแลคุณ แล้วก็อยากใช้เวลาร่วมกันกับคุณ อยากทำความสัมพันธ์ให้มันชัดเจนให้มันมั่นคงนะ และรอบนี้ก็ประมาณนี้นะคะ น้อมรับคำทำนายดีๆ กดติดตามคลิป กดหัวใจเพื่อติดตามคลิปต่อไปนะคะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมค่ะ สวัสดีค่ะ